เก็บเลยจ้ะ ตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ มันมีแต่โขดหิน โอ้ย สามดอกสวยๆ เลย แต่ว่ามันสิบ่พอแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีมื้อเดียวนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พาเข้าป่านะจ๊ะ ไปหาเห็ดกันนะจ๊ะ จะได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ พาเข้าป่ากับเย็นจิตนะจ๊ะเนาะ ไปค่ะ เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง หนึ่งดอก <laughs> สองดอก อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ อันนี้อยู่นี่ก็สองดอก โอ้ย ระโงกขาวจ้ะ โอ้ย โอ้ย เฒ่าแล้ว เอ้า มีเจ้าของนำตัวนี้ คนก็มาซุมื้ออยู่ก็บ่เห็น อึบ อันนี้ดอกบักใหญ่ อึบ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ <laughs> ใหญ่คักแน่ เอาได้บ่เนาะ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าดอกนี้บ่ได้แล้ว เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เมื่อยจ้ะ ย่างปีนภูขึ้นไปอีกคนนะจ๊ะ <laughs> เมื่อยเด้ เดินมาไกลเติบ <laughs> เห็นเห็ดดินดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนี้มาผู้เดียวบ่หมานเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ซุมื้อแฟนมาได้หลายอยู่ ได้เห็ดหมู่เดียวจ้ะ บ่ได้อีกเลย ย่างจนเมื่อย บ่พ้ออีกเลย นี่ดอกบักใหญ่ค่ะ ถ้าพ้อเห็ดอีกก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่พ้อก็สิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า <laughs> เจอแล้วค่ะพี่น้อง เจอดอกงามๆ ประมาณ เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ประมาณสามดอกนะจ๊ะ ไปเลยจ้า เก็บเลยจ้ะ ตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ มันมีแต่โขดหิน โอ้ย สามดอกสวยๆ เลย เพราะว่ามันสิบ่พ้อแล้ว เห็ดระโงกเหลืองจังได๋คือมีดอกเดียวเนาะพี่น้อง มีดก็อยู่ก้นกะต่านะจ๊ะ ว่าอยากค้น เดี๋ยวเห็ดสิมุ่น เก็บอันนี้ก่อนจ้ะ อันนี้ก่อน อันนี้เห็ดเผิ้งฝ้าย โอ้ ดอกมันเฒ่าแล้ว ไม่เอา เอาดอกเดียว มีสองดอกตัวนี้อยู่นำกัน ทีแรกเห็นดอกเดียว